กระแสไวรัลเรื่องค่าครองชีพเอออันนั้นคือไอเดียเกิดจากอะไรฮะถึงไปทำ
จริงๆมันเกิดจากผมกับทีมเนี่ยแหละครับจริงๆเราจะเป็นคนแบบใช้ชีวิตไปแล้วก็ชอบคิดในหัวมีคำถามไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อืม
จนวันหนึงแบบมันก็เกิดคำถามนี้ขึ้นมาว่าแบบเห็นเขากำลังช่วงนั้นเป็นช่วงแบบเลือกตั้งเสร็จแล้วแล้วเขาก็มีนโยบายค่าแรงขั้นต่ำแล้วก็เลยอยากออกไปลองทำดู ว่าแบบจริงๆแล้วพอเราไปใช้ชีวิตอยู่จริงๆมันเป็นยังไงบ้างมันพอไหมอะไรเงี้ยจริงๆความตั้งใจแรกเราอยากทำเพื่อแบบเหมือนเป็นกระบอกเสียงใหญ่อะ
อืม
แล้วเรา มันก็เป็นไปตามนั้นนะ มันเกิดแบบ community ขึ้นมา แล้วก็มีคอมเมนต์ต่างๆ มาแบบมาบอกถึงความลำบากปัญหาที่เจอในชีวิต ผมก็เชื่อว่าเหมือนเราเป็นเหมือนแบบ ทำหนังสือสรุปให้อะ
เออ
แล้วถ้าใครแบบ มีส่วนเกี่ยวข้องหรือแบบเป็นผู้มีอำนาจที่เขามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ผมว่าอันนี้อาจจะเป็นเหมือนเราสรุปข้อมูลมาให้แล้ว เขาก็แค่ไปดูแล้วก็อาจจะทำตรงนี้ให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วตอนที่เราลงไปถ่ายคลิปนั่นคือแบบ ทำจริงพิสูจน์จริงเลยว่าค่าครองชีพขั้นต่ำคือค่าแรงขั้นต่ำมันใช้ได้จริงไหม
จริงหมดเลยครับ ครับก็ออกจากบ้านตั้งแต่7 โมงตามนั้นเลยจนกลับบ้านจนถึงแบบทุ่ม2 ทุ่มอะไรเงี้ย มันก็อาจจะไม่ได้เป็นชีวิตผมในประจำวันทุกวันนะครับแต่ว่าเราไปลองใช้แบบนั้นจริงๆเราก็เห็น ถึงปัญหาตามคลิปเลยว่ามันเราเจอกับปัญหาอะไรบ้างเราต้องแก้ปัญหายังไงเราต้องวางแผนยังไงอะไรเงี้ยครับ
อืมสรุปก็คือไม่พอเนาะ450 บาท
สำหรับในคลิปก็ทะลุอาจจะเป็นเพราะว่าทีมชวนไปกินหมูกระทะด้วย <laughs> แต่ว่า
อ๋อ
ใช่แต่ผมว่ามันยังไม่นับพวกแบบ ค่าพักค่าที่อยู่อาศัยค่าไฟค่าน้ำอะไรอีกอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบต้องเอามาคิดด้วยอะไรเงี้ย
อ่า เออเออ เออ
แต่คลิปมันก็เป็นประโยชน์ตลอดเลยไอเดียพวกนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆทางช่องมีนาคมก็พยายามทำอะไรเงี้ยอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วครับแล้วก็จริงทำมาตลอด2 ปีแล้วก็พยายามสอดแทรกแบบให้มันสลับกับวาไรตี้บันเทิงให้มันมีอะไรที่มันสะท้อนสังคมออกมาบ้างให้มันรู้สึกว่าเราอยู่ตรงเนี้ยเรามีเหมือนเราเป็นกระบอกเสียงได้เสียงเราดังหน่อยแล้วก็อยากจะรวบรวมปัญหาตรงเนี้ยสะท้อนออกไปคือจริงๆเจตนาของผมกับทุกคนในออฟฟิศคือตั้งใจดีหมดเลยครับ
feedback หลังทำชื่นใจไหมครับเพราะว่า
ชื่นใจมากชื่นใจมากเราแค่รู้สึกว่า มันเป็นไปตามที่เราได้คิดแล้วเรารู้สึกแบบเราได้ช่วยเหลืออะไรเขาบ้างแล้วบางทีแบบผมรู้สึกว่าถ้าไม่มาใช้อ่ะจะไม่รู้จริงๆนะ
เออ
แบบพอเราไปใช้เราก็ไม่ได้แผนตรงเนี้ยทั้งหมดทุกอย่างมันคือแบบเราแค่วางว่าวันนั้นเรามีประชุมแต่ว่าทุกอย่างที่มันโผล่ตามมามันคือสิ่งที่เราเจอแล้วก็เจอรู้สึกถึงปัญหาจริงๆอะไรเงี้ยครับ
อืม ในมุมของการทำ feedback แบบเรื่องกระแสสังคมเรื่องภาวะการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมาไม่มีผลกระทบอะไรกับเราบ้างไหมลูก
ผลกระทบก็ไม่มีผมว่าผมได้เรียนรู้มากกว่าผมได้เรียนรู้แล้วก็เข้าใจ มุมต่างๆมากขึ้นนะแบบบางทีเรา มองน้องๆในออฟฟิศมันก็เป็นอีกแบบนึงเหมือนเราเข้าใจคนอื่นมากขึ้นด้วย
ก่อนทำกลัวดราม่าไหมว่าเออเราเสียดสีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยตอนแรก
ไม่ได้มีเจตนาเสียดสีเลยครับไม่ได้กลัวดราม่าแต่ว่าผมเชื่อว่าเจตนาผมตั้งใจดีแล้วก็แบบอยากจะสะท้อนตัวนี้ออกมาจริงๆว่าแบบมันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆตั้งแต่เด็กจนโตเด็กๆผมก็เดินทางโดยรถเมล์อะไรอย่างงี้ตลอดเราก็เจอแล้วก็ เจอถึงปัญหานี้มาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ในมุมเป็นกระบอกเสียงอะไรมาร์ชอยากให้มันมีการปรับปรุงหรือแก้ไขอะไรยังไงครับหมายความว่ามันต้องพัฒนามันต้องเพิ่มได้แล้วค่าครองชีพ
อืม อืม
ค่าแรงขั้นต่ำหรือยังไง
จริงๆจริงๆมันพูดยากนะครับคือจะขึ้นทันทีมันก็ยากในแง่ภาพรวมนะครับผมว่ามันอาจจะต้องค่อยๆเพิ่มค่อยเป็นค่อยไปแต่ผมเชื่อว่า ถ้ามันไปค่อยๆไปอย่างพอดีมันก็อาจจะทำให้ ความเป็นอยู่ของทุกคนก็ดีขึ้นแต่อันเนี้ยมันเป็นภาพใหญ่แล้วมันเกิน ในจุดที่ผมอยู่แล้วที่จะทำได้แต่ว่าเราแค่สะท้อนออกไปแหละเราสะท้อนออกไปแล้ว คนที่มีอำนาจจัดการหรืออะไรเขาอาจจะไปคิดต่อเห็นถึงปัญหาจากคลิปนี้ก็ไปหาทาง เปลี่ยนกันต่อไปครับ
อย่างน้อยเป็นแบบเหมือนตัวแทนเป็นกระบอกเสียงพูดให้
ใช่ใช่คือจริงๆถ้าไปอ่านในคอมเมนต์จะยิ่งดีกว่าในเนื้อหาคลิปด้วยนะครับคือคอมเมนต์มันคือจุดที่เขาไปใช้ชีวิตกันจริงๆแล้วเขาเจอปัญหากันจริงๆในนั้นนะมีรวบรวมมาหมดเลยเขาแบบทุกคนพิมพ์ออกมาด้วยความที่ เขา เจอปัญหาแล้วเขาก็อัดอั้นจริงๆเขาได้เห็นช่องเราเป็นเหมือนอย่างน้อย มีช่องทางที่ระบายแชร์ความรู้สึกได้เขาก็มาพิมพ์คอมเมนต์ลงในคลิปนั้นครับ